สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะค่ะ มื้อนี้พากินพาแอ่วพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ มาหานั่งเล่นข้างนอกเนาะค่ะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน มาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่บ่อตกปลาเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมีเถียงนาน้อย กระท่อมน้อยให้นั่งเล่นชิลๆ เนาะจ้ะ พ่อใหญ่อ้วนก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง พ่อใหญ่อ้วน
ครับผม
บรรยากาศดีพี่น้อง ลมค่ะ แต่ว่าแดด แดดคักแดด พากันมานั่งเล่นนะจ๊ะ อยู่ห้องก็เบื่อๆ เฮาก็สิบ่ได้โฟกัสที่พ่อใหญ่อ้วนตกปลาดอกจ้ะ เล่นชิลๆ ไป ก็สิโฟกัสพี้ล่ะพี่น้อง แนวกิน มาเบิ่งแม่บ้านพากินพาแอ่วห่ออิหยังมากินเนาะจ้ะ เอ้า ทรงคือเนาะพ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วน ทรงคือเนาะ
ผมจะมาเอาปลานิลครับ
โอ้โห <laughs> บรรยากาศจั่งซี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ซื้อตำบักหุ่งมากิน อยากกินแนวแบบแซ่บๆ ตำบักหุ่งนี่ซื้อเอาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อนำอันรถเข็น ตำบักหุ่ง ตำแตง เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงเนาะจ้ะ ตำบักแตงจ้ะพี่น้อง ป๊าด หอม ฮะ หอมมากมาก โอ้ย ตำบักหุ่งพี่น้อง บรรยากาศคือจั่งอยู่ทุ่งเนาะอ้ายเนาะ อื้อหือ ตำบักหุ่ง มา มานั่งกินคักๆ มื้อนี้ มานั่งกินแบบว่า เอาบรรยากาศ นี่ข้าวผัด ข้าวผัดพ่อใหญ่อ้วนบ่แกะดอก เขาเจ้าอันมาตกปลาเขาขนอันอุปกรณ์มา เจ้าของขนแต่แนวกินมา มีหมู่กินหลายๆ คนก็สิแซ่บเนาะจ้ะ ป๊าด พ่อใหญ่อ้วน หันมาเบิ่งหยังนี่
หั้นเขาขายน้ำเก๊กฮวยด้วยนะ บอกอะ
ฮะ
น้ำเก๊กฮวย
มาบ่อตกปลาก็มีน้ำเก๊กฮวยบ่ ฮะ
นี่จ้ะ
นี่มันสิบ่มี พี่น้อง บรรยากาศดีดีหั่น แต่ว่ามื้อนี้คนบ่หลายเนาะอ้ายเนาะ
วันทำงานเนาะ
วันทำงานหมด แต่ว่ามื้อเสาร์อาทิตย์เขาหยุดเขาก็สิหลาย แดด ท้องฟ้า โอ้ย คือสิบ่ตกง่ายดอกเนาะฝน มา กินก่อนพ่อใหญ่อ้วนแหละ พี่น้องมาแซ่บๆ นำพากินพาแอ่วเด้อจ้า ตำบักแตง ตำบักหุ่ง สุดยอด น้ำลายแตก พ่อใหญ่อ้วนคือสิบ่สนใจ ป๊าด ได้ยืนทำความเคารพนี่คักเลยเนาะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเที่ยวนำแหน่
อยู่ใกล้ๆ นะครับ มาเลย มาตกปลาด้วยกันนะ
ส่งคืออีกล่ะ
เริ่มมีอาการแล้วครับ
<laughs> อาการหยัง
ปากเริ่มกระตุกแล้วครับ
อ่อนซ้อนอากาศแดดฮ้อนคัก
ฮ้อน อากาศฮ้อนมาก
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชวนพี่ชวนน้องมาชมบรรยากาศ มากินข้าวนอกบ้าน นำพากินพาแอ่วค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ